าวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์ และคนที่เลือดกรุ๊ปโอนะคะต้องบอกว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ อาจจะมีบททดสอบเข้ามานะ ชีวิตอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนิดหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าคุณจะสามารถเอาตัวรอดและผ่านพ้นไปได้นะคะ มีปัญหาอุปสรรคคือเหมือนกับว่าต้องเจอปัญหาอุปสรรคก่อนแล้วค่อยประสบความสำเร็จ เออ หลังจากที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคนะ ต้องบอกเลยให้เตรียมตัวเลยว่าความสำเร็จกำลังรออยู่นะ มีปัญหาอุปสรรคแต่ต้องบอกเลยมีทางออกทางแก้ถ้าคุณไม่เครียดมากจนเกินไปนะ ชีวิตมีโอกาสที่จะมีข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆเกิดขึ้นจนคุณอิจฉา เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีมีความสำเร็จมีโชคลาภอะไรดีๆนะจนคนอิจฉาแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นมันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างให้ฝ่าฟันหรือบททดสอบให้คุณฝ่าฟันก่อนพอคุณผ่านไปได้ปุ๊บชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้า มีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีโชคมีลาภแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองจนคนอิจฉาเลยทีเดียวเออ